สวัสดีครับ ช่วงนี้ครับมาฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวกับผมก้องภพ นวลเตอะครับ ขอเชิญนักเรียนนักศึกษาหรือผู้มีอายุเทียบเท่าครับ ส่งผลงานเข้าประกวดสื่อสันติภาพ รางวัลช่อมะกอกปีที่ 10 ประจำปี 2567 ครับ ชิงเงินรางวัลกว่า 60,000 บาทครับ โดยสามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ครับ ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ครับ โดยสามารถดูรายละเอียดการประกวดหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ครับ 074289463 ครับ 074289463 ครับ หรือว่า Facebook Page โครงการประกวดสื่อสันติภาพ สถาบันสันติศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ เว็บไซต์ www.ips.psu.ac.th โดย ทุกคนที่ส่งผลงานนะครับ จะได้รับเกียรติบัตรในการยืนยันว่าคุณเข้าร่วมนะครับ สามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ครับ สวัสดีครับ